กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็มีผู้ร่วมสนทนาท่านหนึ่ง ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของสติปัฏฐานนะครับว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นปกติอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเนื้อหานะครับคำศัพท์ธรรมะในช่วงนี้นำเสนอคำว่าสุตมยปัญญา ซึ่งหมายความถึงปัญญาสำเร็จจากการฟังนั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นรอท่านผู้ชมอยู่แล้วครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
กราบท่านอาจารย์ค่ะ
ถามว่า
ถามว่า
ได้ยินคำว่าสติปัฏฐาน อยากมีสติปัฏฐาน หรืออยากเข้าใจสติปัฏฐาน
อยากเข้าใจสติปัฏฐาน
ถูกหรือผิด ค่ะ ถูกหรือผิดคะ ได้ยินแล้วอยากเข้าใจ ทำไมไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ รู้แล้วว่าสติคืออะไร ปัฏฐานะคืออะไร และมีความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ หรือยัง หรือว่าเพียงแต่ว่าพอได้ยินก็อยากเข้าใจเฉพาะสติปัฏฐาน และอย่างอื่นล่ะคะ ถ้าไม่เข้าใจปัฏฐานคือที่ตั้งของสติ และจะไปเข้าใจสติปัฏฐานได้ยังไง เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะค่ะ เพื่อละ ไม่ใช่เพื่อต้องการ หรือว่าเพื่อติด หรือว่าเพื่อได้ ละความไม่รู้ ละความไม่เข้าใจ ละความสงสัย ละความติดข้อง เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะไม่ใช่เพื่อประโยชน์คือเราจะได้อะไรนะคะ จะมีสติปัฏฐาน หรืออะไรอย่างนั้นค่ะ แต่ฟังเพื่อเข้าใจสิ่งซึ่งกำลังมีแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเอง และขณะที่กำลังฟังเนี่ยนะคะ ก็พิจารณาคือไม่ใช่เรา แต่สะสมที่จะรู้ว่าพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยประโยชน์คือผู้ฟังเกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฟังธรรมะที่ไหนนะคะ ไม่ใช่ทำตามคำบอกเล่า โดยที่ว่าไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งที่มีที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีการเข้าใจพอ พูดถึงสติปัฏฐานก็เป็นแต่เพียงคำ และคำแปล แต่ว่าไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าสติปัฏฐานจริงๆเนี่ยเป็นอนัตตา ถ้าไม่มีความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ไม่มีทางที่สติปัฏฐานจะเกิดได้เลย จะอยากสักเท่าไหร่ก็ไม่เกิด อยากจะเข้าใจแต่ด้วยความเป็นเรา เราจะเข้าใจ ก็ไม่ได้เข้าใจว่าเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะจึงต้องละเอียดนะคะ และมั่นคงในการที่จะรู้ว่าเพื่อละความไม่รู้ เพื่อละความสงสัย เพื่อละความติดข้อง ไม่ใช่เพื่อต้องการใดๆเลยทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้นะคะ ภาษาไทยที่ใช้คำว่าสติ ลองคิดดูสิคะใช้ยังไงบ้าง คะ เคยพูดไหมคะสติ พูดว่ายังไง คะ พูดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าพูดว่ายังไงหรือจำไม่ได้หรือไงคะ เคยได้ยินคำว่าสติและเคยพูดเองด้วยเพราะฉะนั้นเวลาพูดน่ะหมายความถึงอะไรคะและกรุณายกตัวอย่างที่เคยพูดได้ไหมว่าใช้คำว่าสติยังไง
ก็เคยพูดคำว่าสติอะค่ะ
แล้วพูดว่าไงคะ
ก็ตอนนี้กำลังมีสติ ในการเดินในการอะไรอะค่ะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ความหมายของสติทางด้านธรรมะค่ะ
และและพูดว่าอะไรอีก
ก็พูดว่าตอนนี้กำลังมีสติระลึกระลึกรู้ลักษณะสภาพธรรมะค่ะ
ค่ะ หมายความว่ารู้จักธรรมะ
ก็ รู้จักบางอย่างค่ะ
ค่ะและที่กล่าวว่ากำลังระลึกรู้ลักษณะสภาพธรรมะรู้จักอะไรบางอย่าง
ลักษณะที่เป็นแข็งค่ะ
ค่ะ
แล้ว
คือจริงๆเนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะไม่ค่อยชอบนะคะที่จะสนทนาด้วยเพราะเหตุว่าการสนทนาเนี่ยเพื่อความเข้าใจจริงๆค่ะประโยชน์ของการสนทนาคือความจริงเป็นอย่างไรคิดอย่างไรเข้าใจอย่างไรก็จะได้รู้ว่าผิดถูกแค่ไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นประโยชน์จริงๆคือผู้ฟังจะได้ไม่เสียเวลานะคะในการที่ได้มาฟังธรรมะคือความเข้าใจจริงๆแต่ถ้าไม่ได้เข้าใจจริงๆเนี่ยคิดดูสิคะมากี่ครั้งปีหนึ่งแล้วก็ได้เข้าใจอะไรบ้างหรือว่าสับสนหรือว่ามีแต่ชื่อแล้วก็ยังไม่ได้เข้าใจจริงๆเลยสักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นความเป็นผู้ตรงและความจริงใจเคยใช้คำนี้เมื่อไหร่บ้างนะคะคงไม่ต้องถามถึงวันเดือนปีแต่ว่าในความรู้สึกหรือความเข้าใจในขณะที่เคยพูดคำนั้นน่ะเข้าใจคำนั้นว่ายังไง
ก็ ก็เข้าใจว่าระลึกได้อะค่ะ เหมือนกับคิดได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่นี่คนธรรมดาคิดอย่างนี้หรือเปล่าคะสติคือระลึกได้ คนธรรมดาคิดอย่างนี้หรือเปล่าคะระลึกอะไรได้ระลึกว่าวันก่อนไปเที่ยวที่หัวหินอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ ก็ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเวลาใช้คำว่าสติและใช้คำว่าระลึกได้เนี่ยจะเข้าใจว่ายังไง
คนธรรมดาก็เข้าใจว่า ตอนนี้กำลังมีสติมีสมาธิในการทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เสร็จสิ้นนะคะ ถ้าอย่างบางคนไม่มีสติเดินไปก็อาจจะ หกล้มได้ค่ะ เตะโดนก้อนหินอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าไม่ได้ศึกษาธรรมะเลยถ้าพูดอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้นแต่พอเริ่มศึกษาบ้างนิดๆหน่อยๆก็ชักจะเปลี่ยนคำพูดใช่ไหมคะเช่นสติระลึกที่แข็ง ใช่ไหมคะนี่เปลี่ยนคำพูดแล้วนะคะทำไมระลึกที่แข็ง
ค่ะ ก็ ในขณะนั้นมีสภาพแข็งที่เป็นธรรมะปรากฏนะคะ
แล้วระลึกทำไม
แล้วสติระลึกได้ว่าแข็งเนี่ยเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยระดับ และมีลักษณะเฉพาะตัวค่ะของธรรมะแต่ละอย่าง
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกัน
ที่กำลังพูดเดี๋ยวนี้มีแข็งปรากฏไหมคะ
มีมีแข็งปรากฏค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่พูดยาวๆอย่างเนี้ยก็ยังมีแข็งที่ปรากฏ กำลังรู้ตรงแข็งนั้นหรือเปล่า
ก็ ไม่รู้ทุกขณะค่ะ
ค่ะถ้าไม่รู้จะบอกว่ามีแข็งปรากฏได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความตรง ของการที่จะเข้าใจสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นสติสัมปชัญญะซึ่งต้องมีความเห็นถูกในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังจนกระทั่งสามารถที่จะเริ่มรู้ลักษณะที่ปรากฏเฉพาะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นพูดตรงก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะฟังธรรมะแล้ว และแข็งก็มีในชีวิตประจำวัน กำลังรู้แข็งหรือเปล่า ค่ะ นี่คือความตรง
ตอนตอนนี้มีแข็งค่ะแล้วกำลังรู้แข็งค่ะ
ค่ะ กำลังรู้แข็งเพราะได้ยินคำว่าแข็งหรือเพราะอะไรคะ
เพราะ เพราะว่าแข็งมีจริงค่ะ
ค่ะเพราะเลือกให้สติรู้ตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมเพราะใช้ความเป็นปกติเห็นไหมคะปกติเราคิดหรือเปล่า คิดและคิดเรื่องอื่นใช่ไหมคะแต่มีปัจจัยที่จะทำให้คิดถึงแข็ง ปกตินะคะเพราะฉะนั้นคิดเรื่องแข็งเป็นปกติไหมคะ
ปกติค่ะ
เหมือนคิดเรื่องอื่นต้องเห็นความเป็นปกติของธรรมะแต่ขณะที่กำลังรู้ที่แข็งเนี่ยรู้ความเป็นปกติหรือเปล่าว่าขณะนั้นไม่ใช่เราที่กำลังรู้ เพราะขณะนั้นที่ใช้คำว่าสติ ใช้คำว่าสติระลึกตลอดเวลาแต่ขณะที่กำลังรู้ตรงแข็งเนี่ยมีการเป็นเราหรือเปล่า
ตอนที่รู้ตรงแข็งก็ ตอนนั้นไม่ไม่มีความเป็นเราอะค่ะเพราะว่า มีแต่เพียงแข็งปรากฏอะค่ะถ้าไปคิดเป็นสัตว์บุคคลสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะมีเราเป็นปรากฏบางครั้ง
ค่ะ
แข็งก็เป็นแขนเราได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรู้แข็งลักษณะที่แข็งขณะนั้นเป็นปกติหรือเปล่าคะ
การรู้แข็งก็เป็นปกติค่ะ
ค่ะ และรู้บ่อยๆไหมคะ
รู้บ่อยๆค่ะแต่ว่าบางครั้ง สติ ไม่เกิดค่ะ
ค่ะและอะไรรู้บ่อยๆล่ะคะ
ก็ ก็ ก็เป็นพวก
จากคำพูดที่ว่าสติไม่เกิดแต่รู้บ่อยๆหมายความว่ายังไงคะ
รู้บ่อยๆก็คือ รู้บางครั้งนะคะ ในขณะที่สติระลึกได้ว่าแข็งเนี่ยเป็นสภาพธรรมะแต่ถ้าสติระลึกไม่ได้
แต่อยากทราบประโยคที่ว่ารู้บ่อยๆแต่สติไม่เกิดหมายความว่ายังไง
หมายความว่ามีแข็งปรากฏอยู่บ่อยๆแต่ สติไม่เกิดไม่ไม่คิดว่าเป็นเพียงแข็งที่เป็นสภาพธรรมะที่ปรากฏแต่กลับคิดว่าแข็งนี่เป็นแขนเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นความเข้าใจในลักษณะขึ้นใช้คำว่าตามรู้นะคะสติเนี่ย ไม่ใช่ตามรู้สิ่งที่หมดไปเลย ตามรู้คือสิ่งใดกำลังปรากฏ รู้ทันที ไม่มีเวลาที่จะรีรอหรือว่าที่จะต้องไปคิดอะไรเลยนะคะถึงจะเห็นความเป็นอนัตตาของสติซึ่งจากฟังและรู้ว่าแข็งเนี่ยมีจริงเกิดขึ้นปรากฏเล็กน้อยแล้วหมดไป เพียงปรากฏว่าเป็นหนึ่งขณะหนึ่งอย่างในสังสารวัฏแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย จึงสามารถที่จะค่อยๆคคลายเยื่อใยความติดข้องนะคะการยึดถือในสิ่งที่แข็งว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงและทำให้เกิดความยินดีติดข้องขึ้น เพราะฉะนั้นปัญญาก็มีหลายระดับนะคะแล้วก็กว่าปัญญาที่จะค่อยๆเห็นประโยชน์ว่าไม่ใช่มุ่งไปให้รู้ลักษณะแข็ง เพราะว่าใครก็รู้แข็งได้แต่ไม่เข้าใจแข็ง ถูกต้องไหมคะใครก็รู้ลักษณะของแข็งได้รู้ขณะที่สติสัมปชัญญะเกิดโดยความเป็นปัจจัยเป็นปกตินิดหนึ่งก็รู้ได้แต่ไม่สามารถที่จะละความติดข้องในแข็ง ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด จนกว่าลักษณะนั้นจะปรากฏนะคะ